ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไรค่ะ และได้มาศึกษาในเรื่องขององค์ประกอบของชีวิตที่ประกอบด้วยองค์ห้า แน่นอนว่าในธรรมะที่ประกอบด้วยองค์ห้านั้น เราทั้งหลายส่วนใหญ่ก็คุ้นชินกันใช่ไหมคะ นั่นก็คืออุปทานขันธ์ห้า และอุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้ล่ะเป็นทุกขอริยสัจบังเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย และก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย นั้นคือโดยธรรมะ แต่หากเรานั้นต้องการที่จะไม่ให้มีอุปทานขันธ์ห้าเกิดขึ้นในภพใดๆแล้ว เราทั้งหลายนั้นก็ต้องขึ้นรถ คืออริยมรรค และคนที่อยู่ในรถนั้นจะต้องแทงสัตว์ทั้งหลายด้วยอาวุธห้าอย่างได้ฉันใด แม้พระโยคาวจรที่ยืนอยู่ในรถแห่งโลกียมรรคและโลกุตตรมรรคนี้ ย่อมแทงซึ่งโทสะด้วยเมตตา แทงความเบียดเบียนด้วยกรุณา แทงความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ด้วยกายวิเวก แทงความคลุกคลีด้วยกิเลส ด้วยจิตตวิเวก และแทงอกุศลทั้งปวง ด้วยอุปธิวิเวก อาวุธทั้งห้าประการนี้ ย่อมเป็นของกุลบุตรผู้ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ อาวุธทั้งห้าประการนี้ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นเลยค่ะ เราทั้งหลายจึงควรศึกษาและฝึกปรุงแต่งในอาวุธทั้งห้าเหล่านี้ให้แข็งแรงให้ถึงที่สุดเพื่อจะแทงอกุศลทั้งปวง เพื่อเข้าถึงความหลุดพ้นและก้าวไปสู่โลกุตตรทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่แท้จริงของบุคคลที่ได้โอกาสเกิดเป็นมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาและขวนขวายกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้บางครั้ง บางเรื่องบางราว ดูเหมือนว่าจะซับซ้อนมาก แต่ก็ต้องขวนขวายศึกษาค่ะ ไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะใช้อาวุธทั้งห้าประการนั้น เพื่อเข้าถึงความบริบูรณ์แห่งการพ้นจากทุกข์ค่ะ ขณะนี้เราศึกษามาถึงสังขาร หมายถึงเครื่องปรุงแต่งคุณภาพของจิต หรือเครื่องปรุงของจิต ซึ่งมีเจตนาเป็นตัวนำ และกระบวนการแห่งเจตนาที่จำนงที่ชักจูง เลือกรวบรวมเอาเครื่องแต่งคุณภาพเหล่านั้นมาผสมปรุงแต่งความนึกคิด การพูด การกระทำให้เกิดกรรมทั้งทางกายวาจาและใจ โดยนัยยะของสังขารห้านัยยะนั้น ก็พอจะอนุมานโดยย่อได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ว่าสังขารทั้งหลายสามอย่าง คือ หนึ่ง กายสังขาร อันเป็นความปรุงแต่งทางกาย สอง วจีสังขาร อันเป็นความปรุงแต่งทางวาจา สาม จิตตสังขาร อันเป็นความปรุงแต่งทางจิต ความคิดเกิดขึ้นแห่งสังขารย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งอวิชชา ความดับแห่งสังขารย่อมมี เพราะความดับแห่งอวิชชา มรรคมีองค์แปด เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขาร ในนัยยะที่สองได้ตรัสกับ วิสาขอุบาสกดังนี้ สังขารทั้งหลายสามอย่างคือ หนึ่ง กายสังขาร สอง วจีสังขาร สาม จิตตสังขาร ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เป็นกายสังขาร ส่วนวิตกและวิจารเป็นวจีสังขาร สัญญาและเวทนาเป็นจิตตสังขาร ในข้อที่หนึ่งนั้นก็เพราะเหตุอะไร ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก จึงเป็นกายสังขาร เพราะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเหล่านี้ เป็นธรรมะที่มีในกาย เนื่องด้วยกาย ดังนั้น ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก จึงเป็นกายสังขาร สอง เพราะเหตุอะไร วิตกและวิจารจึงเป็นวจีสังขาร บุคคลย่อมคิดย่อมพิจารณาก่อนแล้ว จึงเปล่งวาจา ดังนั้นวิตกและวิจารจึงเป็นวจีสังขาร ข้อที่สาม เพราะเหตุอะไร สัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร สัญญาและเวทนานั้นเป็นธรรมะที่มีในจิต เนื่องด้วยจิต ดังนั้นสัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร ในรายละเอียดในยะที่สาม มีดังนี้ บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกเป็นอย่างไร หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารปรุงแต่งวจีสังขารปรุงแต่งมโนสังขารที่มีความเบียดเบียนครั้นปรุงแต่งแล้วผัสสะที่มีความเบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาเขาย่อมได้เสวยเวทนาอันมีความเบียดเบียนเป็นทุกข์โดยส่วนเดียวดังเช่นพวกสัตว์นรก สอง บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารปรุงแต่งวจีสังขารปรุงแต่งมโนสังขารที่ไม่มีความเบียดเบียนครั้นปรุงแต่งแล้วผัสสะที่มีความไม่เบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาย่อมได้เสวยเวทนาอันไม่มีความเบียดเบียนเป็นสุขโดยส่วนเดียวดังเช่นพวกเทวดาสุภกิณหะ สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารปรุงแต่งวจีสังขารปรุงแต่งมโนสังขารที่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้างไม่เบียดเบียนบ้างครั้นปรุงแต่งแล้วผัสสะที่มีความเบียดเบียนและไม่เบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาย่อมได้เสวยเวทนาอันมีความเบียดเบียนบ้างไม่มีความเบียดเบียนบ้างอันเป็นสุขและทุกข์เจือปนกันดังเช่นมนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและสัตว์พวกวินิบาตบางพวกในนัยยะที่สี่ตรัสกับภิกษุทั้งหลายก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรหมู่แห่งเจตนาหกเหล่านี้คือสัญญาเจตนาในรูปสัญญาเจตนาในเสียงสัญญาเจตนาในกลิ่นสัญญาเจตนาในรสสัญญาเจตนาในโผฏฐัพพะสัญญาเจตนาในธรรมะ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าสังขารทั้งหลายความเกิดขึ้นแห่งสังขารย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะความดับแห่งสังขารย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวดับผัสสะได้ก็คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขารภิกษุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์รู้ชัดแล้วซึ่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งความเกิดขึ้นแห่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งความดับแห่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขารอย่างนี้แล้วปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งสังขารสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าปฏิบัติดีแล้วชนเหล่าใดปฏิบัติดีแล้วชนเหล่านั้นชื่อว่า ย่อมหยั่งลงในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลายก็สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดแล้วซึ่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งความเกิดขึ้นแห่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งความดับแห่งสังขารอย่างนี้รู้ชัดแล้วซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขารอย่างนี้แล้วเป็นผู้หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นในสังขารสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าหลุดพ้นดีแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหลุดพ้นดีแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเป็นเกพลีสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเป็นเกพลีวัตตะย่อมไม่มีแก่สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจำศัพท์คำว่าเกพลีได้หรือเปล่าคะซึ่งเราได้ศึกษาไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ลองฟังดูบุคคลเหล่าใดเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วด้วยดีบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเป็นเกพลีบุคคลเหล่าใดเป็นเกพลีวัตตะของบุคคลเหล่านั้นย่อมไม่มีเพื่อการบัญญัติก็คงตอบได้แล้วนะคะก็คือพระอรหันต์พูดถึงซึ่งนิพพานซึ่งเป็นความสิ้นไปแห่งสิ่งทั้งปวงในแง่ของความดับสิ้นแห่งความทุกข์กล่าวคือการถึงอมตะภาวะอันไม่มีการแบ่งแยกนั่นเองนะคะนี้คือความหมายของเกพลีส่วนนัยยะที่ห้าตรัสกับท่านพระอานนท์ดังนี้อานนท์เรากล่าวว่าสุขและทุกข์เป็นของอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นนั่นก็คือปฏิจจสมุปปนนังสุขและทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเกิดขึ้นสุขและทุกข์อาศัยปัจจัยคือผัสสะเกิดขึ้นบุคคลผู้กล่าวดังนี้จึงจะชื่อว่าเป็นอันกล่าวตามที่เรากล่าวแล้วไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงอานนท์เมื่อกายมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความจงใจทางกายในวงเล็บก็คือกายสันเจตนาเป็นเหตุอานนท์เมื่อวาจามีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความจงใจทางวาจาที่เรียกว่าวจีสันเจตนาเป็นเหตุอานนท์เมื่อมโนมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความจงใจทางมโน คือมโนสัญเจตนาเป็นเหตุเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยนั้นล่ะบุคคลย่อมปรุงแต่งกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นด้วยตนเองบ้างโดยผู้อื่นบ้างโดยรู้สึกตัวบ้างโดยไม่รู้สึกตัวบ้างอานนท์อวิชชาแทรกอยู่แล้วในธรรมะเหล่านี้อานนท์เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั้นเทียวกายซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์จึงไม่มีวาจาซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์จึงไม่มีมโน ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์จึงไม่มีเขตคือผืนนาสำหรับงอกซึ่งเป็นปัจจัยข้อความละจึงไม่มีวัตถุคือพืชเพื่อการงอกซึ่งเป็นปัจจัย ข้อความละจึงไม่มีอายตนะคือความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดการงอกซึ่งเป็นปัจจัยข้อความละจึงไม่มีหรืออธิกรณ์เครื่องกระทำให้เกิดการงอกซึ่งเป็นปัจจัยจึงไม่มีนี้ก็คือโดยนัยยะห้านัยยะของคำว่าสังขารนะคะที่พอจะประมวลมาให้ศึกษากันส่วนคำว่าสังขารจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะหนึ่งสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยเป็นรูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตามได้แก่ขันธ์ห้าทั้งหมดตรงกับคำว่าสังคตะหรือสังคตะธรรม ในคำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงดังนี้เป็นต้น สอง สภาพที่ปรุงแต่งใจให้ดีหรือชั่วธรรมะมีเจตนาเป็นประธานที่ปรุงแต่งความคิดการพูดการกระทำมีทั้งที่ดีเป็นกุศลที่ชั่วเป็นอกุศลและที่กลางๆเป็นอัพยากฤตได้แก่เจตสิกห้าสิบอย่างคือเจตสิกทั้งปวงเว้นเวทนาและสัญญาอันเป็นนามธรรมอย่างเดียวตรงกับสังขารขันธ์ในขันธ์ห้าได้ในคำว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นต้น อธิบายอีกปริยายหนึ่ง สังขารตามความหมายนี้ยกเอาเจตนาขึ้นเป็นคำนำหน้า ได้แก่ สัญญาเจตนา คือเจตนาที่แต่งกรรม หรือปรุงแต่งการกระทำมีสามอย่าง คือ หนึ่ง กายสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางกาย คือกายสัญเจตนา สอง วจีสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางวาจา คือวจีสัญเจตนา สาม จิตตสังขาร หรือมโนสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางใจ คือมโนสัญเจตนา ในข้อสาม สภาพที่ปรุงแต่งชีวิตมีสาม คือ หนึ่ง กายสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกาย ได้แก่อัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สอง วจีสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งวาจา ได้แก่วิตกและวิจาร สาม จิตตสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งใจ ได้แก่สัญญาและเวทนาค่ะ ส่วนคำว่าอภิสังขารนั้นขออัญเชิญมากล่าวร่วมด้วยนะคะ อภิสังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งผลแห่งการกระทำของบุคคล เจตนาที่เป็นตัวการในการทำกรรมมีสามอย่าง หนึ่ง ปุญญาภิสังขาร อภิสังขารที่เป็นบุญ สอง อปุญญาภิสังขาร อภิสังขารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อบุญ คือบาป สาม อเนนชาภิสังขาร อภิสังขารที่เป็นอเนนชา คือกุศลเจตนาที่เป็นอรูปาวจรสี่ เพราะฉะนั้นรวมเรียกว่าบุญ บาป และก็ฌานที่เป็นอรูปฌานค่ะ ด้วยเหตุนี้บรรดาเครื่องแต่งคุณภาพของจิตทั้งหลายนั้น เจตนาเป็นตัวนำหรือเป็นหัวหน้า ดังนั้นไม่ว่าเครื่องแต่งคุณภาพกี่อย่างจะเกิดขึ้นทำหน้าที่ในคราวหนึ่งคราวใด จะต้องมีเจตนาร่วมอยู่ด้วยเป็นแกนนำเสมอไปทุกคราว บางครั้งท่านถึงกับใช้คำว่าเจตนาเป็นคำแทนหมายถึงสังขารทั้งหมดทีเดียว ด้วยเหตุนี้จึงอาจให้ความหมายคำว่าสังขารได้อีกอย่างหนึ่งว่า สังขารคือเจตนาพร้อมทั้งสัมปยุตตธรรม คือธรรมะที่ประกอบร่วมหรือเครื่องประกอบ ซึ่งแต่งจิตให้ดีหรือชั่ว หรือเป็นกลางกลาง ปรุงแปรการตริตรึกนึกคิด การพูด การทำให้เกิดกรรมทางกาย วาจา และทางใจ บางครั้งถึงกับใช้คำว่าเจตนาคำเดียวเป็นคำแทนหมายถึงสังขารทั้งหมดหรือแสดงความหมายทำนองจำกัดความคำว่าสังขารด้วยคำว่าเจตนาและเจตนาก็เป็นคำจำกัดความของคำว่ากรรมด้วยดังนั้นในกรณีเช่นนี้คำว่าสังขารเจตนาและกรรมจึงมีความหมายอย่างคร่าวๆเท่ากันเปรียบเหมือนว่าพระครูแก้วเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางเป็นผู้แทนวัดนั้นไปรับมอบพระไตรปิฎกร่วมกับผู้แทนของวัดอื่นๆหลายวัดในที่ประชุมนั้นจะออกชื่อว่าพระครูแก้วเจ้าอาวาสวัดกลางคณะวัดกลางหรือว่าวัดกลางก็ได้ความหมายที่ประสงค์อย่างเดียวกันนอกจากความสำคัญที่กล่าวมาแล้วเจตนายังเป็นตัวแสดงลักษณะพิเศษของสังขารที่ทำให้สังขารขันธ์ต่างจากขันธ์อื่นๆอีกด้วย เจตนาแปลว่าความจำนงความจงใจความตั้งใจลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันระหว่างสังขารขันธ์กับนามขันธ์อื่นก็คือนามขันธ์อื่นอันได้แก่เวทนาสัญญาและวิญญาณทำงานกับอารมณ์ที่เข้ามาปรากฏอยู่แล้วเป็นสภาพที่เนื่องด้วยอารมณ์เกาะเกี่ยวกับอารมณ์อาศัยอารมณ์จึงดำเนินไปได้และเป็นฝ่ายรับ แต่สังขารมีการริเริ่มเองได้จำนงต่ออารมณ์และเป็นฝ่ายกระทำต่ออารมณ์เมื่อเราศึกษาในไตรวัฏหรือในปฏิจจสมุปบาทโดยแบ่งเป็นสามนัยยะคือกิเลสกรรมและวิบากนั้นก็จะจัดเวทนาสัญญาและวิญญาณเป็นวิบากสังขารเป็นกรรมอันหนึ่งสังขารที่จัดเป็นกรรมนั้นท่านหมายเอาเฉพาะในเวลาที่เจตนานำออกปฏิบัติการเท่านั้นส่วนตัวเครื่องปรุงเครื่องแต่งทั้งหลายในฝ่ายสังสารวัฏท่านจัดเป็นกิเลส จากเชิงอรรถค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ